กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสาร สิทธิประโยชน์ ชาวไร่ชาวนา กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ช่องข่าวของชาวเกษตรเป็นประจำครับ พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวสารดีๆมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข่าวสาร กระผมก็ขอฝาก กดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งและช่วยแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ช่องข่าวของชาวเกษตรด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ เกษตรเร่งประสานธกส โอนเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว รอบที่หนึ่งกว่า แปดแสนราย ให้แล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้ ชาวนาหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดราย แจ้งบัญชีใหม่ด่วน ยังโอนไม่สำเร็จ นายอลงกรณ์พลบุตร ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แถลงเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนว่า ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา อนุมัติโครงการประกันรายได้ และมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ วงเงินรวม ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท ซึ่งประกอบด้วย สาม โครงการหลัก คือ หนึ่ง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีที่สอง และ สอง มาตรการคู่ขนานกับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ซึ่งประกอบไปด้วย โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ระยะเวลาดำเนินโครงการ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สอง โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยสถาบันการเกษตร ระยะเวลาดำเนินการ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบ กันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสหกรณ์เสียดอกเบี้ยร้อยละหนึ่ง และ สามนะครับ โครงการชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อก ระยะเวลาดำเนินโครงการ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ผู้ประกอบการ เก็บข้าวไว้ ระยะเวลา สองถึงหก เดือนนะครับ จะได้ชดเชยดอกเบี้ยร้อยละสาม และ สามนะครับ โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพ ผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทับหกสิบสี่ นะครับ โดยจะเริ่มนะครับ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ เพื่อช่วยลดต้นทุนการผลิตให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ช่วยให้เกษตรกรมีกำลังใจ ในการเพิ่มประสิทธิภาพ ในการผลิตข้าวนะครับ โดยในช่วงแรก เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหาร งบประมาณของรัฐบาลนะครับ จะจ่ายให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทับหกสิบสี่ นะครับ ในรอบแรกเบื้องต้นนะครับ อัตราไร่ละ ห้าร้อย บาท ไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบ ไร่ก่อนนะครับ และช่วงต่อไปนะครับ จะได้หารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นำเสนอครม.เพื่อขอรับจัดสรรงบประมาณ เพิ่มเติมต่อไปนะครับ ดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ได้มอบหมายนโยบายให้หน่วยงานของกระทรวงเกษตร ทำงานร่วมกับกระทรวงพาณิชย์และธกส.อย่างใกล้ชิดนะครับ เพื่อให้โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว รวมทั้งมาตรการคู่ขนานและโครงการอื่นๆ เป็นไปด้วยความรวดเร็ว และโปร่งใสนะครับ ทางด้านธกส.นะครับ รายงานว่าล่าสุด ได้โอนเงินส่วนต่างให้แก่เกษตรกร ผู้ปลูกข้าวแล้วนะครับ ณ วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ จำนวน เจ็ดแสนแปดหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบ รายนะครับ เป็นเงิน แปดพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ ซึ่งซึ่ง เป็นเกษตรกรชาวนานะครับ ที่ลงทะเบียนปลูกข้าวชนิดเดียว และจะโอนส่วนที่เหลือ ให้กับเกษตรกรชาวนา ที่ปลูกข้าวมากกว่าหนึ่งชนิด ให้แล้วเสร็จนะครับ ภายในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ หรืออย่างช้าภายในสัปดาห์นี้นะครับ เนื่องจากนะครับยังมีเกษตรกร ชาวนาที่มีปัญหา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด รายนะครับ ที่มีปัญหาทางบัญชีธนาคาร เช่นบัญชีเงินฝากปิดบัญชีไปแล้ว หรือบัญชีถูกอายัด ซึ่งธกส.จะได้เร่งแก้ไขเพื่อโอนส่วนต่างให้เสร็จสิ้น ทุกรายโดยเร็วนะครับ ส่วนกรณีนะครับ ที่ธกส.โอนเงิน ขาดบางส่วนนั้นนะครับ ธกส.แจ้งว่าเป็นปัญหาทางเทคนิค ซึ่งธกส.จะดำเนินการแก้ไข จ่ายเงินส่วนที่ขาด ให้เรียบร้อยอย่าได้กังวลนะครับ สำหรับจำนวนเกษตรกรชาวนารอบที่หนึ่ง ซึ่งขึ้นทะเบียนกับกระทรวงเกษตร มีจำนวนนะครับ แปดแสนสามหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบสอง ราย ซึ่งกระทรวงเกษตรได้ส่งข้อมูลให้กับธกส.เพื่อโอนเงินส่วนต่างแล้วนะครับ ทั้งนี้นะครับ การโอนเงินตามโครงการประกันรายได้ปีที่สองรอบที่หนึ่ง เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรี สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และประกาศอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เรื่องหลักเกณฑ์และเงื่อนไขวิธีการดำเนินโครงการ ประกันรายได้เกษตรกร ผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทับหกสิบสี่ รอบที่หนึ่งลงวันที่ เก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างตามโครงการ ความชื้นข้าวเปลือก แต่ละชนิดไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยชดเชยส่วนต่างราคาข้าวเปลือก ข้าวหอมมะลิ สองพันเก้าร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดสี่ห้า บาท ข้าวเปลือกเจ้า หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสองจุดสามหก บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ตันละ หนึ่งพันหกสิบหกจุดเก้าหก บาท และข้าวเปลือกเหนียวตันละ สองพันแปดสิบสี่ บาท นอกจากนั้นจะประกาศราคาอ้างอิงทุกๆ เจ็ด วันนะครับ